สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางภาคอีสานครับทุกผู้ทุกคนครับผมช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮอดบ้านก็ฮอดพร้อมกันครับผมวันนี้อาจจะมารีวิวครับ รถไถ kubota ครับเป็นถือว่าเป็น1 ใน 500แล้วครับ1 ใน 500 1 ใน 1000ก็ไม่เจอสวยๆแบบนี้คันหนึ่งครับผมรุ่นนี้คือ kubota L3408Di นะครับผม สภาพ1 ใน 500 1 ใน 1000ก็ไม่เจอคันหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวรอบๆนะครับผมเผื่อใครสนใจถูกตาครับ สีกระทะล้อเป็นสีเดิมนะครับผม นี่สีเดิม ยางหลังแอดให้อยู่ 12.424 นะครับ เป็นยางโอตานิติดรถมาครับ แอดก็ให้อยู่ประมาณ 70-80% นะครับ ยางแตกลายงาบ้างนะครับ แต่ใช้ได้นะครับสำหรับยางรถไถ สติกเกอร์นี่อยู่ครบนะครับผม รถผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น แอดติดใบมีดดันดินให้ใหม่นะครับ ติดเองกับมือครับผม ถ้าอันนี้ลูกค้าได้ไปก็ ถ้าฝีมือยังไม่เนียบก็กราบขออภัยนะ เพราะว่าแอดทำเองนะครับ ทำเอง ไม่ได้มีลูกน้องนะครับทำก็แก๊กๆไปครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ สีมาร์กยังอยู่นะครับผมไอตัวคันเบรกนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยแกะนะครับผม ก็เดี๋ยวแอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องที่แอดเปลี่ยนครับ เปลี่ยนกรองให้แล้ว เหลือ กรองโซล่าครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่กับกรองไฮดรอลิกเนาะนี่แอดติดใบมีดหน่อยครับ แป๊บไฮดรอลิกอาจจะ เดินอาจจะ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะเพราะว่าทำเองครับสลัก <laughs> ยังไม่ได้ตอกลงนะครับ เนื่องจากประกอบเสร็จติดตั้งเสร็จ ก็เอามารีวิวให้ชมกันครับ รถสีเดิมทั้งคันนะผม สีเดิมทั้งคันเลยครับ เป็นรถมาจาก ทางภาคเหนือตอนล่างครับ จังหวัด สุโขทัยนะครับผมจาก kubota สุโขทัย ยางหน้าให้อยู่ 80-90% เลยครับผม ดอกยางยังเต็มเลยครับ กระทะสีเดิมนะครับติดใบมีดใหม่นะครับผม ใบมีดใหม่จากโรงงานนะครับ คมใบมีดใหม่นะครับ เนี่ย คมใหม่ แจ่มๆครับ ติดใบมีดใหม่ ถ้าเกิดรถที่ติดใบมีดใหม่ก็แสดงว่าใบเขาเรียกว่าอะไรคานหน้าเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ 100%เลยแทบไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ดันดินมาก่อนนะครับ นี่สีเดิมนะครับ ท่อก็เป็นท่อพัก ออกด้านข้างนะครับแอดก็ให้ร้านเขาตกแต่งมาให้นะครับ นะ สวยไหมครับ นี่ ติดคานใหม่ๆนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยแกะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวสีมาร์กสีอะไรยังอยู่นะ หายากนะครับ34 DI จะได้ขนาดนี้ครับ ยางหลัง ขวาไอ้หลังซ้ายก็ให้อยู่ประมาณ 70-80% นะยางโอตานิดอกเต็มนะครับผมดอกเต็มแต่ยางมันเนื่องจากมันหลายปีมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับแตกลายงาแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแก้มยางยังดีอยู่ครับ ท่อนท้ายครับ ท่อนท้ายแห้งๆเดิมๆนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ซีลล้อหลังขวาไม่รั่วนะครับหลังซ้ายไม่รั่วนะครับ แอดเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่เดี๋ยวแถมโซ่ข้างให้ใหม่นะครับสิ่งที่แอดจะแถมก็คือมีกล่องเครื่องมือนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไอ้ไฟท้าย นะครับไฟท้ายคู่หน้าไอ้คู่ซ้ายขวานะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวแถมให้สองข้างนะครับ โดยรวมก็คือรถคันนี้ได้จบๆเดิมๆนะครับใครอยากจะเอาไปสะสมนะครับไถบ้างใช้บ้างไม่ไถบ้าง นอนดูทีวีก็เอารถคันนี้ไปได้เลยครับผมเนื่องจากรถใหม่มาก ชั่วโมงแท้นะครับ 3,000 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะลอง สตาร์ทเครื่องให้ดู เย็นๆมันจะดูง่ายครับเราจะดูพวกไอดูหม้อน้ำดูง่ายครับ เดี๋ยว เปิดก่อน เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมเลย เครื่องดีจัดอันนี้มันฝานี่มันโดนนะครับโดนท่อมันก็เลยดังนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ ไอ้ที่มันดีๆแต่เพราะว่าแรงสั่นสะเทือนนะครับผม เครื่องเกียร์นี่เงียบมากครับรถคันนี้แต่ที่มันสั่นสะเทือนนี่นะครับแอดจะให้ดูนี่คือมันตัวนี้นี่ครับ มันโดนท่อเดี๋ยวปิดให้ แล้วก็ กล่องเครื่องมือกับไฟท้ายมันสั่น นะครับ เงียบ แต่ดังนะครับ ไฟหน้าออกหนึ่งข้าง ขออนุญาตให้ไม่เปลี่ยนให้นะครับถ้าเปลี่ยนก็ <laughs> เพิ่มตังมาแล้วกันครับผม ก็รถคันนี้ อุปกรณ์ไม่มีมาเลยครับมีแต่ตัวเข้ามาแต่ตัวเฉยแอดก็ติดใบมีดให้ใหม่ครับใบมีดใหม่ 30,000 กว่าบาทนะครับ แอดติดใบมีดอยู่ประมาณวันหนึ่งนะครับกว่าจะเสร็จทำเองด้วยครับ ก็ขอเปิดราคาไว้ที่ 185,000 ครับ 185,000 ตัวรถกับใบมีดหน้านะครับผมตัวรถกับใบมีดหน้าใครอยากได้ผ่านก็เพิ่มประมาณหมื่นนิดๆนะครับประมาณนี้ครับแอดให้ผ่าน5หรือว่าผ่าน6ไปตัวหนึ่งใครอยากได้รถสะสมนะครับดูสติกเกอร์หลังคาเขายังอยู่เลยครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆครับสมบูรณ์ที่สุดแล้วมันอาจจะมามืดหน่อยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ ถ้าเกิดตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าเครื่องเขาเดิมมากครับเดิมสนิทไม่เคยแกะนะครับ แกะไม่กลัวครับกลัวทำไม่จบแต่เนี่ยคือเขาไม่เคยแกะคือเขาเดิมๆมาเลยครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนกรองอากาศบ่อยๆเป่าไส้กรองอากาศบ่อยๆรถคันนี้ใช้งานได้อีกประมาณ 20-30 ปีนะครับผม ไม่พังแน่นอนครับผม ที่แถมให้ก็คือมี กรองนะครับกรองโซล่าอันนึงกรองไฮดรอลิกอันนึงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เนาะเดี๋ยวเติมถ้าเกิดมันขาดไฮดรอลิกเนื่องจากแอดประกอบใบมีดหน้าครับแต่ลองเช็ค test และ test แล้วไม่มีรอยรั่วแม้แต่จุดเดียวเลยครับ ทำเองครับอันนี้กล้าพูดได้เลยว่าแอดทำเองครับประกอบ ก็ยากอยู่ครับเนื่องจากต้องแคะไอตัวพลาสติกครับที่ยึดไอที่ปิดรูน็อตไว้ครับ แล้วก็ไฟท้ายสองข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไฟเลี้ยวแถมให้ครับ สิ่งที่ต้องแถมก็หมดแล้วครับผมใครอยากได้ก็ ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ 185,000 ครับรถดีๆครับ เกรดสะสมนะครับไม่ให้เกรดใช้งานนะครับคันนี้เอาไปสะสมได้เลยครับจอดไว้ดูก็ได้หรือว่าไว้ทำงานก็ได้ครับเอาเป็นว่า ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับ มันอาจจะสั่นสะเทือนหน่อยเพราะว่าไอ้ตัว เขาเรียกว่าไงนะ ไอ ตัวซับเสียงนะครับ ฟองน้ำนะครับมันหายไปครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้มามืดๆนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ เทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ไปเดินทางไปไหนมาไหนไปเยี่ยมญาติที่ไหนก็ขอให้ค่อยๆเดินทางค่อยๆขับครับ อย่าใจร้อนนะครับ ถ้าเมาก็นอนอยู่บ้านนะครับ อย่าขับรถนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับสำหรับ FC ทุกท่าน ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ก็สามารถโทรมาปรึกษาเรื่องรถไถได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถเก่าญี่ปุ่นหรือว่ารถไถ kubota ครับแอดยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ